โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ ทู เค เอฟ เอ็ม นะครับอยู่กับ ไม่ได้อยู่กับอะไรนะครับ วันนี้มีคนมาขอผมตอน stream ครับว่า สอนลง mod ใน จี ที ไอใน เอ พี เค ใหม่นะครับ เอ พี เค แบบ Morgan City อ่ะประมาณนั้น โอเค มันจะไม่มี G จี ที เอ สาม กับ txd ครับ ผมจะมาสอนนะครับให้เราเข้ามาในแอปแตกไฟล์ครับ แล้วเราเข้ามาตรง Data ตัวนี้ Data เข้าตรง โอ บี บี นะครับผม แล้วก็เข้ามาตรงแบบไอ com dot rockstar นะครับ แล้วก็เข้ามาอันที่สองตัวนี้นะครับ ใครที่ลง โอ บี บี ไว้นะสำหรับคนที่ลงไม่ได้ลง โอ บี บี ไว้ผมก็เสียใจด้วยนะครับใครที่ได้ตัว Lite อ่ะผมก็เสียใจด้วย แต่แต่มันน่าจะมีมั้งไม่รู้เหมือนกันอ่ะตัว Lite อ่ะ ตัว Lite มันมีให้เลยไหม ไม่รู้อ่ะ แต่อันนี้ตัว full นะครับ แล้วก็กดตรง กดตรง txdb นะครับ แล้วก็กดตรง G I T T X D กับ จี ที เอ สาม กดค้าง กดคัดลอก กดจุดสองจุด จุดสองจุด แล้วก็ Data แล้วก็หา com dot rockstar game นะครับ อ่ะ แล้วก็กดไฟล์ กดไฟล์นะครับ แล้วก็กดตรง txdb นะครับ อันข้างล่างนี้นะครับ นี่นี่นี่แล้วเราก็กดวางไปเลยนะครับ นี่นี่นี่กดไปเลย เราให้มันวางเสร็จนะครับ โอเค อันนี้เราก็ลง mod ได้ปกติเลยครับผม โอเคครับทุกคน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย นี่ครับก็คือกด txd มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย สามารถลง mod ได้ปกติแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย